เป็นมือหนึ่งในเรื่องที่เก็บเวชระเบียนเลยนะคะ เป็นสินค้าขายดีอันดับต้นๆของ My doctormate เรา
doctormate เพื่อนหมอเปิดคลินิก
สวัสดีค่ะ My doctormate นะคะ วันนี้ต้องบอกว่ามันจะต้องเป็น My doctormate เท่านั้นนะคะ ที่เราจะมาพูดถึงเรื่องที่เก็บเวชระเบียนนั่นเองนะคะ ต้องยอมรับว่ายิ้มมีสินค้ามีตู้ที่เอาไว้เก็บสิ่งที่เรียกว่า OPD Card เวชระเบียน หรือว่าชาร์ตประวัติคนไข้ เรามีสินค้าหลากหลายมาก มีหลายรุ่นมาก มีหลายขนาด ซึ่งในแต่ละแบบก็ยังมีหลายขนาดในแบบนั้นๆ เพราะว่าต้องบอกตามตรงว่าเรียกได้ว่าเหมือนแบบเป็นมือหนึ่งในเรื่องที่เก็บเวชระเบียนเลยนะคะ เป็นสินค้าขายดีอันดับต้นๆของ My doctormate เรา แต่มันก็มีความลังเลเนาะ แล้วบางครั้งแบบ เอ๊ะ เราจะเก็บแบบไหนดี การเก็บเวชระเบียนที่มีจำนวนเยอะๆ เราควรเลือกแบบไหน หลายๆ ครั้งมีความลังเล มีความกังวล มันมีเอกลักษณ์ มันมีเขาเรียกว่าวิธีการที่มันแบบถูกแฝงไว้ว่า เอ๊ะ แบบนี้เหมาะกับเขาเรียกว่าคลินิกแบบไหน การจัดเก็บประเภทไหน วันนี้นะคะ ยิ้มก็เลยมาจำแนกแยก 3 วิธีการจัดเก็บเวชระเบียนในคลินิกนั่นเอง เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่วิธีแรกกันเลยดีกว่านะคะ นั่นก็คือการเก็บที่ตู้เวชระเบียนแบบนี้ค่ะ โอเค คิวแบบเป๊ะมากนะคะ เหมือนจ้างช่อง3มาดูแลส่วนนี้เลยนะคะอ่ะอันนี้นะคะจะเป็นที่เก็บเวชระเบียนทั้งหมดเห็นแบบนี้เห็นโล่งๆแบบนี้นะคะ ในเรื่องของขนาดแล้วก็ชั้นแต่ละชั้นเนี่ยเราออกแบบแล้วเราก็มีการทำขนาด fix เอาไว้สำหรับเก็บเวชระเบียนที่มีขนาด A5 แบบนี้ ซึ่งเป็นขนาดที่เรียกได้ว่าเป็นซักส่วนใหญ่เนอะที่เราจะใช้เวชระเบียนไซส์นี้ เวลาที่เราจัดเก็บก็สามารถที่จะเก็บเข้าไปแบบนี้ได้เลยค่ะ มันจะทำเอาไว้ชัดเจนนะ เป็นไงคะ เป็นที่เก็บเวชระเบียนเนาะ สามารถใส่กระดาษขนาด A5 ถ้าพูดง่ายๆก็คือครึ่งหนึ่งของ A4 นั่นเอง ช่องเนี่ยจะทำเอาไว้พอดีแล้วในแต่ละชั้นนะคะ จะมีการยึดด้วยน็อตที่ขนาดใหญ่มากๆ เพราะฉะนั้นจะสามารถรองรับการเก็บกระดาษเต็มชั้นได้โดยไม่ต้องกังวลในเรื่องของแบบ เอ๊ะ จะรับน้ำหนักไหวไหมหรืออะไรเงี้ย ตรงนี้นะคะ การันตีในเรื่องการรับน้ำหนักตู้แบบนี้มีให้เลือกหลากหลายความสูงก็ง่ายๆค่ะ บางคนอาจจะอยากได้แค่ 3 ชั้น บางคนอาจจะได้ 4 ชั้น บางคนอาจจะอยากได้ 7 ชั้น 8 ชั้น สามารถเลือกได้นะคะ แต่จุดเด่นของตู้แบบโล่งแบบนี้นั่นก็คือว่าเก็บก็ง่าย หยิบง่ายไหม หยิบก็ง่าย เป็นไงคะ คือสะดวกนั่นเอง อาจจะเหมาะกับการที่เรามีห้องเวชระเบียนโดยเฉพาะ อาจจะเป็นห้องที่มีประตูปิดเอาไว้ล็อกเอาไว้อะไรอย่างเงี้ย พอเราเข้าไปก็ไปค้นหาประวัติเหมือนเป็นห้องเวชระเบียนโดยเฉพาะในห้องนั้นอาจจะปลอดภัยในแง่ของการมีทางเข้าออกที่สามารถล็อกได้ แล้วภายในห้องก็เอาตู้นี้วางเต็มพื้นที่เลยนะคะ เพื่อเก็บประวัติคนไข้นั่นเอง ค้นหาง่ายหยิบง่ายสะดวกนะคะ ใครที่ต้องการความสะดวกแบบหยิบก็ง่าย เก็บก็ง่าย มองไปเนี่ยหาเลย สมมุติว่ามีการจำแนกเป็นสี สมมุติชาร์ตแยกเป็นสี หรือว่ามีแท็กแยกเป็นรหัสแยกเป็นตัวอักษรเนี่ยมองไป เห็นปุ๊บหยิบง่ายเลย อันเนี้ยจะสะดวกแล้วก็โดยส่วนใหญ่นะคะ คลินิกที่เรามีโอกาสได้เห็นจะเก็บแบบเนี้ยค่อนข้างเยอะ แต่แน่นอนค่ะว่าการเก็บแบบนี้ด้วยความที่เก็บก็ง่าย หยิบก็ง่าย หายก็ง่าย <laughs> ในบางครั้งเรารู้สึกว่าเอกสารไม่ปลอดภัย เพราะแน่นอนค่ะว่าประวัติคนไข้เป็นสิ่งที่จะต้องเก็บเอาไว้ไม่ให้สูญหาย เป็นเรื่องของเอกสารที่ต้องการความปลอดภัยสูงพอสมควร ทีนี้มันก็เลยมีตู้เก็บเวชระเบียนอีกประเภทหนึ่งนะคะ นั่นก็คือประเภทถัดไปที่ยิ้มจะพาไปชม นั่นก็คือเป็นแบบลิ้นชักนั่นเองนะคะ ซึ่งหน้าตาจะเป็นแบบนี้ จริงๆแล้วเนี่ยให้มองแค่ครึ่งล่าง อันนี้ไม่ใช่ 18 บวกนะคะที่ให้มองครึ่งล่าง คือ <laughs> ให้มองครึ่งล่างเพราะมันมีฟังก์ชันเหมือนตู้เวชระเบียน โดยปกติตู้เวชระเบียนจะมีแค่ตรงส่วนที่เป็นตู้ตรงนี้แหละ ไอ้ข้างบนเนี่ยพอดีว่าชิ้นนี้มันเป็นตู้จัดยาที่มีการบิวตู้เก็บเวชระเบียนในตัว ยิ้มก็เลยขออนุญาตใช้ฟังก์ชันตู้เก็บเวชระเบียนเนี่ยมาแนะนำลูกค้านั่นเองนะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะเราก็ยังใช้เวชระเบียนขนาด A5 แบบนี้ และก็ยังต้องการการจัดเก็บที่ง่ายสะดวก หยิบก็ง่าย เก็บก็ง่ายหยิบก็ง่ายเหมือนเดิมค่ะ เราก็จะสามารถเปิดลิ้นชักออกมานะคะ เหมือนในรูปตัวอย่างที่ยิ้มขึ้นเอาไว้ให้ดูเลยนะคะ ข้างในเราแบ่งฟังก์ชันให้เก็บได้เป็นช่องๆแบบสะดวก ซึ่งแต่ละช่องสามารถการันตีว่าคุณจะเก็บกระดาษขนาด A5 ได้พอดีเป๊ะ ในแต่ละรุ่นไม่เหมือนกันนะ เป็นลักษณะลิ้นชักเหมือนกันแต่เปิดมาบางรุ่นเปิดลิ้นชักมามี2ช่องย่อย บางรุ่นเปิดมามี3ช่องย่อยแล้วแต่รุ่นในแต่ละรุ่นมันจะขึ้นอยู่กับขนาดพื้นที่ซึ่งมีหลากหลายรุ่นมาก แต่เรามาพูดถึงฟังก์ชัน เมื่อสักครู่จะเป็นแบบโล่งหยิบง่าย เก็บง่าย แต่ทีนี้ถ้ากังวลในเรื่องว่าอ๋อกังวลนะว่ามันจะหายนะ อยากได้ที่เก็บที่มันแบบล็อกได้หรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยต่อยอดมาเป็นลิ้นชักนะคะ ที่สามารถที่จะยังเก็บง่ายเหมือนเดิม หาก็ง่ายเพราะเวลาที่เราเปิดลิ้นชักมาในแต่ละช่องเนี่ยเราจะมองเอกสารได้ชัดเจนเหมือนอย่างรูปตัวอย่าง พอถึงเวลาเราอาจจะมีแท็ก เราถึงเวลาเราอาจจะมี index ที่เราแปะเอาไว้ในตัวเหมือนง่ายๆเหมือนที่คั่นกระดาษเนาะที่เราจะแปะเอาไว้ที่ตัวเวชระเบียน ส่วนด้านหน้าของตัวลิ้นชักเนี่ยเราก็ยังสามารถที่จะทำป้ายต่างๆ แปะที่หน้าลิ้นชักได้เพราะวัสดุของเรารองรับการติดป้ายไม่ว่าจะเป็นป้ายแค่เป็นสติกเกอร์แปะ เป็นป้ายที่แบบเป็นอะคริลิกทากาวร้อนแปะลงไป หรือเป็นป้ายที่อยากจะสกรูน็อตคือติดตั้งได้หมดเลยนะคะ แม้กระทั่งคุณอยากเลเซอร์ก็ยังทำได้หน้าลิ้นชักของเราเนี่ยสามารถทำตัวป้ายต่างๆได้ ซึ่งก็เก็บง่ายมีเขาเรียกว่ามีกุญแจล็อกด้วย อันนี้เป็นไงคะสูญหายไม่ง่ายแล้วนะคะสูญหายยากแล้วเพราะมีกุญแจล็อก เรียกได้ว่าเอกสารของเราปลอดภัยนั่นเอง แต่ทีนี้ค่ะ ลูกค้าบางท่านแบบเฮ้ยอย่างเงี้ยมันก็ดีนะคุณยิ้ม เป็นลิ้นชักมีที่เปิดแบบมีมือจับให้ดึงเปิดปิด มีกุญแจล็อกให้อย่างดีเลยมันโอเคมากเลยนะ แต่ว่า ตลอดชีวิตการใช้ที่เก็บเวชระเบียนมาตลอดชีวิตการใช้เฟอร์นิเจอร์มาแบบ ฝันร้ายอะแบบมันมีความทรงจำอันไม่ดีเกี่ยวกับการแบบมีลิ้นชักแบบบางทีเคยไปนั่งแบบเข้าเวรแล้วไปเจอโต๊ะทำงานที่ทำงานเปิดมารางเลื่อนไม่ค่อยดีดึงไม่ค่อยออกปิดไม่ค่อยเข้าล็อกไม่ค่อยอยู่อะไรอย่างเงี้ยแบบมีฝันร้ายจากประสบการณ์ชีวิตในด้านอื่นๆในวาระอื่นๆมาแล้วเหมือนมีข้อจำกัดว่าแบบ กังวลอะอะไรที่มันเป็นลิ้นชักกลัวมันจะแบบมันจะรับน้ำหนักได้ไหมเพราะว่าเวชระเบียนนี้เราใส่กันแบบแน่นๆเพราะว่าในแต่ละคลินิกนะคะคนไข้เยอะมากจำนวนคนไข้คือเยอะขึ้นตลอดจะทำยังไงดียิ้มก็เลยมาดับฝันร้ายของลูกค้านะคะด้วยสินค้าอีกหนึ่งรุ่นนั่นคืออันนี้เลย ตรงนี้ใช่ไหมคะ ช่อง3เริ่มไปแล้วตอนนี้ นี่นะโอเค ยิ้มก็เลยนะคะมีการปรับเปลี่ยนเป็นลิ้นชักดึงง่ายค้นหาง่ายสามารถที่จะล็อกได้ติดป้ายชื่อต่างๆได้ก็จริงแต่ลูกค้าบางท่านกังวลในเรื่องอายุการใช้งานของรางเลื่อนถ้าพูดกันง่ายๆนะคะเราก็เลยยังมีอีกหนึ่งรุ่นที่เอามาดับฝันลูกค้า ดับฝันร้ายนะคะไม่ใช่ฝันดี <laughs> อ่ะเปิดมาจะเป็นลักษณะช่องๆแบบนี้ค่ะ โอเคแล้วนะโอเคกลับไปอินเสิร์ตรูปต่อได้เลยค่ะ <laughs> ตาแดน อันนี้จะเป็นแบบเป็นตู้เปิดปิดอย่างที่ยิ้มยืนอยู่ด้านในนะคะจะทำชั้นแต่ละชั้นเอาไว้สเปซก็มีการคำนวณนะคะ มีการคำนวณด้วยแบบนักวิทยาศาสตร์นะคะในยุค 80 นะคะแบบทั้งคิดทั้งอะไรต่าง 80 นี่น่าจะเป็นคุณปู่ยิ้มด้วย <laughs> ก็เป็นรุ่นแบบป้าของป้าอีกทีนะคะอันนี้ก็คือคุยกันขำขันแต่สิ่งที่อยากจะบอกคือผ่านการคิดผ่านการคำนวณไม่ได้แบบเราเปิดตู้มามีช่องแบบไหนก็จะใช้ได้เพราะช่องนั้นต้องใส่ได้จริงๆต้องใส่ได้จริงๆไม่ว่าต้องใส่ได้เยอะด้วยสมมุติเปิดตู้มามีชั้นแบ่งบนล่างง่ายๆเหมือนฟังก์ชันตู้ทั่วไปที่เป็นตู้เอกสารถามว่าเก็บลักษณะนี้ได้ไหมเก็บได้ แต่มันเปลืองพื้นที่เนาะแบบช่องกว้างมากเลยแต่เราใช้พื้นที่เก็บแค่เนี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยมีการแบ่งว่าพื้นที่ที่มันจะคุ้มค่ามากที่สุดที่จะใส่จำนวนตะกร้าของตัวเวชระเบียนได้มากที่สุดคือเท่าไหร่เราคำนวณมาแล้วแล้วก็ที่สำคัญเวลาเราคำนวณเนี่ยไม่ใช่ว่าแต่ละช่องแต่ละชั้นจะเก็บได้อย่างรูปแนบเนี่ยลูกค้าจะเห็นว่าเปิดบานตู้ออกมา1คู่เอาคู่ที่เป็น2บานเนี่ยอย่างน้อยคุณจะต้องเก็บได้1แถวจะต้องมีทั้งหมด3ถาดที่จะเก็บเอกสารเพราะเราคิดมาแล้วเราคำนวณมาแล้วว่าอ๋อต้องได้เท่านี้นะคือถ้าตู้สั้นกว่านี้ เป็นไงคะอาจจะใส่ไม่ได้ถึง3ตะกร้าอาจจะใส่ได้แค่2แต่เหลือพื้นที่ที่ทิ้งเปล่านึกออกไหมคะแต่ถ้าทำให้มันใหญ่ไปเลยแล้วกันเอาแบบเอาชัวร์เลยวางได้ตู้มันก็จะใหญ่เกินไปถามว่าใหญ่เกินไป มีผลอะไรหรอคุณยิ้มก็จะได้ตู้ใหญ่ๆหนึ่งเวลาที่ทำตัวเฟอร์นิเจอร์ขึ้นมามันต้องคำนึงในเรื่องของการประหยัดพื้นที่ภายในคลินิกของคุณลูกค้าคิดถึงเรื่องการจัดส่งที่ต้องปลอดภัยมันมีหลายๆอย่างที่เราจำเป็นที่จะต้องนึกแล้วก็ช่วยคุณลูกค้าคิดนั่นเองแต่แบบนี้เป็นไงคะไม่ต้องกังวลเรื่องรางเลื่อนเก็บในลักษณะนี้พอถึงเวลาค่ะ ต้องบอกว่าอันนี้อาจจะไม่ใช่ไอเดียยิ้มโดยตรงนะคะมาจากลูกค้าท่านหนึ่งก็เปิดคลินิกทันตกรรมหลากหลายสาขาเปิดสาขาเยอะมากก็เลยเขาเป็นคนช่วยยิ้มคิดเพราะตัวคลินิกของคุณลูกค้าเขาใช้ตะกร้าแบบนี้แล้วเขาก็จะเอาเวชระเบียนที่เป็น A5 ค่ะเขาก็จะเก็บไว้แบบนี้ เขาก็จะเก็บ เขาก็จะเก็บเอาไว้อยู่แบบเวลาที่จะใช้อะเขาก็จะยกตะกร้าออกมาค้นหาเวชระเบียนต่างๆนานาเลยแบบไอเดียจากลูกค้าก็เป็นไอเดียที่ดีเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะยิ้มก็เลยมีความรู้สึกว่าอันเนี้ยควรนำมาแนะนำนะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยบางท่านเนี่ยอาจจะคิดแบบโอ๊ยเป็นลิ้นชักก็ชอบนะแต่ว่ามันมีหลายปัจจัยด้วยนะอย่างลิ้นชักอะบางทีเราเปิดมาลูกค้าบางท่านต้องการที่จะโกยเอกสารบางก้อนขึ้นมาค้นขึ้นมาหาถ้าเป็นลักษณะตะกร้าเนี่ยก็หยิบขึ้นมาได้นึกออกไหมคะแล้วยังมีพื้นที่หน้าท็อปตรงเนี้ยที่จะพักขึ้นเอามาวางค้นหาอะไรเรียบร้อยเก็บตะกร้าเข้าที่และมีความรู้สึกว่ามันดูแลง่ายเวลาอยากจะปิดก็แค่ปิดบานตู้มันก็ล็อกได้ปลอดภัยได้เช่นกันโดยที่ไม่ได้ต้องกังวลว่าเอ๊ะอันนี้อยู่ลิ้นชักไหนนะอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เปิดมาทั้งตู้กวาดสายตาจะเจอครบทุกอย่างแต่สมมุติถ้าเป็นลักษณะลิ้นชักมันก็จะต้องเลื่อนหาทีละลิ้นชักสมมุติถ้าเราไม่ได้มี index หรือว่าเราไม่ได้มีแท็กป้ายเพื่อแบบบอกพิกัดเราอย่างแน่ชัดนะคะ ทั้ง3แบบบอกเลยว่ามีความเหมาะสมกับลูกค้าที่แตกต่างกันแต่สิ่งที่ยิ้มอยากจะบอกนั่นก็คือว่าการหาที่จัดเก็บเวชระเบียนภายในคลินิกอะค่ะโดยเฉพาะขนาด A5 เนี่ยเป็นขนาดที่ลูกค้าใช้เยอะมากเรามีโอกาสได้ทำที่เก็บเวชระเบียนส่งไปหาลูกค้าแล้วต้องบอกตามตรงว่าหลักหลายๆร้อยใบจนถึงพันใบก็น่าจะเกือบถึงแล้วมีตั้งแต่ที่เป็นชั้นโล่งๆแบบนี้ที่ลูกค้าชอบมากในการแบบเพิ่มจุดวางหรืออะไรอย่างเงี้ยเป็นตู้เสริมหรือว่าเป็นลักษณะแอเรียที่ไม่ได้กังวลเรื่องเอกสารสูญหายสามารถดูแลจัดการได้แม้กระทั่งอยากจะเป็นลิ้นชักแบบนี้เพราะมีความรู้สึกว่าเป็นระเบียบเรียบร้อยเปิดออกมาแล้วก็ใช้กวาดสายตาดูไปทีละลิ้นชักมีแบ่งช่องมีอะไรมีความรู้สึกว่ามันใช้ได้จริงไม่ต้องหาที่จัดระเบียบเพราะเวลาถ้าเราไปซื้อลิ้นชักที่สามารถตั้งใจแล้วอยากได้ลิ้นชักเก็บลักษณะลิ้นชักแต่ไปซื้อมาแล้วแบบพอใส่กระดาษตัวชาร์จลงไปปิดลิ้นชักไม่ได้ขนาดมันไม่พอดีกันหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะรู้สึกไว้ว่าไอสิ่งที่เราตั้งใจไว้ไม่สามารถเก็บเวชระเบียนได้จริงการที่คุณมาเลือกซื้อใน My doctormate คุณไม่ต้องกลัวถ้าคุณได้ตู้เก็บเวชระเบียนไปส่งถึงที่ไม่ว่าคุณอยู่ไกลแค่ไหนคุณจะอยู่เชียงใหม่คุณจะอยู่ยะลาคุณจะอยู่จังหวัดภาคเหนือภาคอีสานอะไรคุณดึงออกมาแล้วแต่ต้องซื้อให้ตรงรุ่นนะคะ <laughs> คุณดึงออกมาแล้วไม่สามารถเก็บ A5 ได้ปิดลิ้นชักไม่สามารถล็อกได้ คุณทักเข้ามายิ้มส่งใบใหม่ไปให้คุณเลยนะคะเพราะฉะนั้นนั่นคือสิ่งที่เราการันตีว่าคุณจะสามารถเก็บการ์ดขนาด A5 ได้อย่างแน่นอนนั่นเองแต่ up level ไปแบบต้องการเปิดเป็นตู้สวยๆเปิดออกมาแล้วฉันแบบได้เชยชมประวัติของคนไข้แทบจะขึ้นค่อนคลินิกเปิดออกมาได้เลยแล้วไม่ต้องกังวลในเรื่องของแบบ ใช้พื้นที่เยอะด้วยเพราะเป็นรางเลื่อนอ่ะมันต้องดึงออกมา ต้องดึงออกมาจนสุดกล่องลิ้นชักเนอะเราถึงจะค้นหาต่างๆนานาได้นึกออกใช่ไหมคะในบางที่อาจจะมีข้อจำกัดในเรื่องของพื้นที่ด้วยในการใช้พื้นที่สเปซตรงนี้แบบบานตู้แบบนี้ก็ตอบโจทย์นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นทั้ง3แบบยิ้มเชื่อเหลือเกินว่าต้องเหมาะกับลูกค้าแน่นอนข้อจำกัดของเราโจทย์ของเรามันจะต้องแมทช์กับลักษณะใดลักษณะหนึ่งแต่ทั้ง3วิธี คลินิกของเราหรือว่าในโรงพยาบาลของเราไม่จำเป็นต้องเลือกวิธีเดียว บางโซนเหมาะกับแบบโล่งบางโซนเหมาะกับตู้แบบนี้ตรงนี้ก็สามารถที่จะเลือกแบบผสมกันได้นะคะไม่ต้องกังวลเพราะว่าใน My doctormate ของเรามีให้เลือกหลากหลายรุ่นและถ้าเกิดว่าอยากได้โล่งสัก2ใบอยากได้บานตู้สัก3ใบโอ้โหลูกค้าเยอะมากคนไข้เยอะมากจริงๆเราเลือกแล้วแมทช์ให้เป็นสีเดียวกันโทนเดียวกันทั้งคลินิกทั้งแผนกของโรงพยาบาลก็สามารถสั่งได้ที่ My doctormate เช่นกันหวังว่าวันนี้จะสามารถมาเขาเรียกว่ามาแบบแก้โจทย์แล้วก็มาตอบคำถามว่ามันต่างกันยังไงเลือกยังไงมันมีตู้เวชระเบียนหน้าเว็บไซต์แบบเยอะรุ่นมากวันนี้มาแยกเป็นประเภทก่อนแบบโล่งๆแบบเป็นลิ้นชักแบบเป็นบานตู้ พอเลือกได้อะแบบเป็นลิ้นชักมีรุ่นอะไรบ้างมีไซส์ไหนบ้างแบบโล่งมีไซส์ไหนมีความสูงเท่าไหร่บ้างเราก็ค่อยมาลงรายละเอียดในดีไซน์ในวิธีการที่เราเลือกแล้วว่าจะเก็บเวชระเบียนในคลินิกของเราในโรงพยาบาลของเรานั่นเองแต่ถ้าดูแล้วแบบ ยังงงอยู่คุณยิ้มเรื่องอยากได้คำแนะนำเพิ่มนะคะติดต่อมาหายิ้มได้ที่ใน My doctormate ได้เลยช่องทาง LINE ได้ทางโทรศัพท์ได้ทุกช่องทางนะคะติดต่อเข้ามาได้เลยทีมงานตัวยิ้มเองนะคะพร้อมที่จะให้คำแนะนำแล้วก็ให้การดูแลลูกค้าทุกจังหวัดเหมือนเดิมนะคะ My doctormate เพื่อนหมอเปิดคลินิกค่ะ